วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
คงจะใกล้เวลาปรับคณะรัฐมนตรีเข้าไปทุกทีแล้วครับเพราะก่อนหน้านี้ที่รีรีรอรอกันมาก็น่าที่จะเป็นการรอพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์พี่ชายของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ซึ่งแม้ตำแหน่งในปัจจุบันจะเป็นอดีตภรรยาแต่น่าก็เชื่อได้ว่ายังเป็นคู่คิดมิตรคู่ชีวิตของทักษิณชินวัตรอยู่ก็ดูเหมือนว่าจะเดินไปตามรอยและเส้นทางที่คนในตระกูลชินวัตรและดามาพงศ์ในการเดินเข้าสู่การเมืองเพราะเมื่อวันนี้ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยและยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเอ่ยชมว่ามีความเหมาะสมจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีตำแหน่งนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนเป็นสูตรสำเร็จแต่ที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่คนไต่ถามกันมาก็คือพรรคเพื่อไทยกับครอบครัวชินวัตรและดามาพงศ์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันใช่หรือไม่สนธิยานเชื่อฤทัยในธรรมรายงาน